เจียวไข่2ฟอง น้ำปลาหรือซีอิ๊ว ก็ได้2เหยาะ ตามด้วยส้ม เจียว เสร็จ เปิดแก๊ส ฮ่าฮ่าฮ่า วางกระทะ จุด แก๊ส รินน้ำมัน น้ำมันพืชนะครับ ดีเซลไม่เอา กินไม่ได้ ต้อง น้ำมันพืช ดีเซลสำหรับรถกิน 91 92 95 92 ไม่มี ช่วงรอกระทะร้อนเจียวไข่ไปพลาง ตีฟองนะครับตีฟอง ให้อากาศผสมเข้าไปข้างใน ตอนนี้ก็ ด้านเศรษฐกิจเขาก็ตีฟองกันอยู่ปั่นราคาที่ดิน ข้าวของ ได้ที่เราก็เทลงไป แล้วก็ ส่ายไข่ ให้เบิกบาน ไข่จะเบิกบาน เบิกบานไม่ทั่วกระทะร้อนไม่ทั่วถึง แล้วก็พริก วับ พริกดังแป๊บเลยเนาะ ต้องพริกดังพองไว้เลยดังแป๊บ อีกที ป๊อบ อันนี้ดังป๊อบ นี่ดังแป๊บ อีกครั้งปุ๊บ ปิดแก๊ส ควันขึ้นหอมกำลังดี ผสมกับกลิ่นไข่เจียว ต้องมีกลิ่นไหม้นิดหน่อย ถึงจะอร่อย แม่ เสร็จ ไข่เจียว